เพื่อให้เนื้อหาต่อเนื่องกับ อี พี ที่แล้วนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้ผมจะมาพาทดสอบต่อเลยนะครับสำหรับ Flash Drive ตัวเดิมตัวนี้สำหรับการ format ให้กลายเป็น File System แบบอื่นๆเนี่ยมันยังจะรองรับ การใช้งานกับ iPhone ของเราหรือเปล่านะครับ โดยใช้กับเจ้าอะแดปเตอร์ที่เป็น นี่แบบนี้นะครับ Camera Adapter แบบนี้ที่ฝั่งหนึ่งเป็น Lightning แล้วก็ฝั่งหนึ่งเป็น ยู เอส บี สาม แบบนี้นะครับ เพื่อที่จะสำรองวิดีโอแล้วก็รูปภาพต่างๆของเรา ที่มันกำลังจะเต็มเครื่องของเราเนี่ย เพราะว่าบางทีเราก็ยังไม่สะดวกที่จะเปลี่ยนเครื่องใหม่เนาะ แล้วก็ยังอยากจะใช้เครื่องนี้เดิมต่อไปเพียงแต่ว่าความจุมันจะเต็มนะครับ จะทำยังไงดี ก็ อี พี ก่อนๆนั้นเนี่ยผมก็พาทดสอบให้แล้วนะครับ คุณผู้ชมก็ถ้าแบบ safe ๆเนี่ยก็ใช้เป็น เอ่อ exFAT ก็จะดีที่สุดนะครับสำหรับการทดสอบใน อี พี ที่แล้วนะครับ ทีนี้เพื่อให้มันครอบคลุมมากขึ้นเนี่ยผมจะมาพาทดสอบให้เป็นในรูปแบบของ File System แบบอื่นๆเพิ่มเติมนะครับ จริงๆ คลิปนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าคุณผู้ชม จะจะ นำไปใช้งานอย่างที่ อย่างที่ คุณผู้ชมต้องการเนี่ยจริงๆ แค่คลิป อี พี ก่อนหน้านี้ก็เพียงพอแล้วนะครับ อี พี นี้เนี่ยเป็นการทดลองเพิ่มเติมเฉยๆนะครับว่า File Format อื่นมันจะเป็นยังไงบ้างนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลย เดี๋ยว เรามาทดสอบ ผมเพิ่งสังเกตเห็นว่าใน Rufus ตัวนี้เนี่ยเป็นซอฟต์แวร์นะครับ ซอฟต์แวร์ตัวนี้เนี่ยมันจะมี File System อีกอันหนึ่งที่มีให้เราเลือกนอกจากที่เป็น FAT สามสิบสอง FAT หกสิบสี่ NTFS แล้วก็ เนี่ยมันมี UDF ขึ้นมานะครับ ก็เป็น File System ที่ผมไม่ค่อยคุ้นชินเท่าไหร่นะครับ แต่ว่า จากที่ Research มาเนี่ยมันเป็น File System ที่ใช้ใน ซี ดี ROM อย่าง ดี วี ดี ROM นะครับ ซึ่งก็ค่อนข้างเก่าแล้วนะครับ Universal Disk Format เดี๋ยวเรามาลองดูกันแล้วกันนะครับว่า File System แบบเทคโนโลยีเก่าแบบนี้เนี่ยมันจะรองรับหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวผมจะ format เป็น UDF นะครับ ลองดู โอเคมาลองเลยนะครับ เนี่ยเรา format ตัวนี้นะครับ เพื่อที่จะมาทดสอบกับเจ้าตัวนี้ ซึ่ง UDF เนี่ยผมว่าก็ไม่ค่อยนิยมใช้หรอกครับคุณผู้ชม ผมคิดว่านะครับ เพราะว่าผมเองก็ไม่ค่อยคุ้นเคย โอ้แค่ format ยังใช้เวลานานขนาดนี้ เสร็จแล้วนะครับ format เสร็จแล้วเรียบร้อย เดี๋ยวเรามาลองดูใน Explorer ของ Windows ก่อนละกันว่ามันจะเป็นยังไง อ่า นี่มันขึ้นอยู่นะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราลองคลิกขวาแล้วก็ Properties นะครับ เมนู Properties ตรงนี้ มันจะขึ้นว่า อ๋อ นี่ไงเป็น UDF นะครับ นี่ UDF เป็นลักษณะคล้ายๆกับพวก อ่า ซี ดี ROM นะครับ มันจะเขียนได้หรือเปล่า เดี๋ยวเราลองเอารูปภาพใส่เข้าไปสักรูปหนึ่งแล้วกันนะครับ ก็เป็นรูป อ่า wallpaper ของ GeekSloth นี่แล้วกันนะครับ จะเขียนลงไปได้หรือเปล่า อ่า ลองตรงนี้ ผมไม่ค่อยคุ้นเคยกับอันนี้เท่าไหร่ อ่า เขียนได้อยู่นะครับ มา เดี๋ยวเรามาลองเอาไปใส่กับเจ้าตัวโทรศัพท์ของเราดูนะครับ ก็ eject ออกไป เอ้า อย่าบอกนะว่ายังเขียนไฟล์ไม่เสร็จเนี่ย จริงปะเนี่ย โอเค เสร็จแล้วนะครับ มาเดี๋ยวเราไปเสียบกับเจ้านี่กันเลย แสงมันอาจจะมืดๆนิดนึงนะครับคุณผู้ชมคลิปนี้เนี่ยเพราะว่าผมใช้แสงจากธรรมชาติเลย แล้วก็แสงจากไฟกลมๆตรงนี้นิดหน่อยนะครับ เพราะว่าไม่อยากจะเปิดโคมไฟอันใหญ่ มันค่อนข้างจะกระทบต่อดวงตาผมพอสมควร ช่วงนี้ตาแพ้แสงรุนแรงหนักมากนะครับ ก็เลยขออภัยหากคลิปนี้มันจะอึมครึมอึมครึมนิดหน่อยนะครับ เดี๋ยวเรามาลองดูก่อนว่ามันสามารถที่จะอ่านอ่านอ่านไฟล์ format แบบนี้ได้หรือเปล่า มาที่ไฟล์นะครับ แล้วก็ browse กลับไปที่หน้า <laughs> เรียบร้อยครับคุณผู้ชม ไม่ต้องทำอะไรต่อละ ไม่ขึ้นอะไรเลยนะครับ นี่ มันอ่านไม่ได้นะครับ อันนี้ก็เป็น format แรกนะครับ ก็คือ UDF ไม่สามารถที่จะอ่านได้ด้วยซ้ำเรื่องเขียนเนี่ยไม่ต้องพูดถึงนะครับ แค่อ่านยังอ่านไม่ได้ เรื่องเขียนนี่คือตัดทิ้งไปได้เลยนะครับ โอเค เดี๋ยวไปทดสอบที่ File Format ต่อไปเลยแล้วกันนะครับ ตอนนี้เราอยู่ในระบบปฏิบัติการ Linux นะครับ ก็เป็นแล็ปท็อปเครื่องเดิมแต่ว่าเราบูตได้ สอง โอ เอส ตามที่เราอยากจะใช้งาน อ้าว หยิบผิดซะละ หยิบอันนี้นะครับ มันต้องอันนี้ที่เราทดสอบนะครับ ตอนนี้เนี่ยเป็น File Format แบบ UDF นะครับ เดี๋ยวเราลองมาเสียบใน Linux ดูว่ามันสามารถอ่านได้หรือเปล่า อย่างใน Windows เนี่ยมันอ่านได้นะครับ มันอ่านได้ แต่ว่าเจ้านี่อ่านไม่ได้นะครับ ดูเหมือนว่า Linux ก็อ่านได้นะครับ นี่ไง ก็เป็นไฟล์ที่เราใส่เข้าไปเมื่อกี้นะครับ ใน Linux Ubuntu นะครับ สามารถอ่านได้ เดี๋ยวเราลบไฟล์พวกนี้ทิ้งไป แล้วก็ format เป็น format อื่นลองดูนะครับ ผมจะไป format เป็น เดี๋ยวลองดูก่อนนะครับ ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวลืมสลับหน้าจอ mirror นะครับ แบบนี้ แล้วก็ เดี๋ยวเรา format เป็นเนี่ยตัว drive ตัวนี้นะครับ ตอนนี้เนี่ยมันเป็นมันเป็นแบบ UDF นะครับ นี่ UDF เวอร์ชัน สองจุดศูนย์จุดหนึ่ง อ่า สองจุดศูนย์หนึ่ง นะครับ ผมจะลบ partition นี้ทิ้งไปเลย delete ไปเลยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวสร้างเป็น partition ใหม่ ก็เต็มความความจุของมันนี่แหละ แล้วก็มาเลือกเป็น ext สี่ นะครับ ext สี่ ตรงนี้ก่อนแล้วกัน ยังไม่ใช้การ protect นะครับ ไม่ใช้ LUKS แต่ว่าใช้แค่ U ext สี่ แค่นั้นนะครับ เดี๋ยวผมจะลองดูนะครับ โอเค เดี๋ยวรอมัน format แป๊บหนึ่งอ่ะ เสร็จแล้วนะครับ เสร็จแล้ว นี่ก็เป็น นี่ก็เป็นตัวนี้นะครับ สิบหก กิกะไบต์ ตอนนี้เป็น ext สี่ แล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มทดสอบเจ้า เจ้าตัวนี้นะครับ เฮ้ย เอารูปภาพใส่สักรูปไหม ว่ามันจะอ่านได้หรือเปล่า เอ่อ เดี๋ยวเอารูปภาพใส่สักรูปแล้วกันนะครับ ก็เดี๋ยวเอารูปเดิมของเราเลย นี่เป็นรูปแบบนี้นะครับ รูป wallpaper ของ GeekSloth นั่นแหละ แล้วก็ copy ใส่ มามาเพจใส่ตรงนี้นะครับ ทีนี้เราก็จะ eject volume นี้ออกไปนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเอามาเปิดในโทรศัพท์ของเราดูนะครับว่าปึ๊บถอดเลย แล้วก็เสียบเข้าไปแบบนี้ อันนี้เนี่ยเป็น ext สี่ แล้วนะครับคุณผู้ชม เดี๋ยวเราลองเสียบเข้าไปในนี้ก่อนว่ามันจะขึ้นหรือเปล่า ปึ๊บ อ้าว เงียบ <laughs> เงียบครับคุณผู้ชม เงียบเลยครับ ไม่ขึ้นนะครับ อ่านไม่ได้เลยด้วยซ้ำ มันก็เป็นเรื่องปกตินะครับ เพราะว่ามันคนละระบบปฏิบัติการกัน มันก็ไม่ใช่ว่าจะมีทุกๆ File Format ที่มันสามารถที่จะอ่านของระบบอื่นได้ขนาดนั้น เดี๋ยวเราเสียบเข้าไป ปั๊บ นี่ อันนี้ ตัวนี้นะครับที่เรา copy เมื่อกี้ เอ่อ ผมไม่แน่ใจว่าอาจจะมีประเด็นอื่นอยากทดสอบต่อไหม แต่ว่าที่แน่ๆเนี่ย ext สี่ มันไม่ได้แล้วนะครับ มันไม่ได้แล้ว เดี๋ยวผม format ต่อแล้วกัน ลองดูต่ออีกสักหน่อยนึงนะครับ ลองดูว่าถ้าเป็นไฟล์ format แบบอื่นเนี่ย มันจะเป็นยังไงบ้างนะครับ ทีนี้เดี๋ยวผมก็จะลบทิ้งเหมือนเดิมเลย แบบนี้นะครับ อ่า อันนี้เนี่ย ไฟล์ที่เรา copy เมื่อกี้นะครับ ext เนี่ยก็จะเป็นไฟล์ format ของ Linux นะครับ ดังนั้นมันก็เอาไปใช้งานบน iOS มันก็จะไม่ได้คาดหวังอยู่แล้วนะครับ มันไม่ได้คาดหวังอยู่แล้ว ทีนี้เดี๋ยวเรามาลอง uh, other ลอง format เป็นไฟล์ format อื่นๆดูนะครับ เอ่อ เลือกไม่ได้ มันได้แค่ Linux Swap Partition โอเค ผมว่าหมดแล้วนะครับ เพราะว่าไอ้เจ้าพวกนี้เนี่ยมัน มันไม่สามารถที่จะ format ได้นะตรงนี้ แต่มันอาจจะใช้ซอฟต์แวร์อื่นก็ ก็อาจจะได้นะครับคุณผู้ชม ก็อาจจะได้ แต่ผมว่าอย่าเสียเวลาเลยครับคุณผู้ชม ก็ได้คำตอบละ จริงๆมันก็ได้คำตอบชัดเจนอยู่แล้วนะครับ ว่ามัน มัน มันอย่าหาทำนะครับ <laughs> เสียเวลาเปล่านะครับ จริงๆ ถ้าเป็นแค่ FAT สามสิบสอง หรือ FAT หกสิบสี่ นะก็ถือว่าโอเคแล้วนะครับ ที่เหลือเนี่ยมันก็จะเป็น File System ของ Linux นะครับ แล้วก็ File System ของ โอ เอส อื่นอ่าอย่างของ Windows แบบนี้มันก็ยังพอที่จะอ่านได้นะครับ แต่ว่าบางอันมันก็ไม่สามารถที่จะไป format เป็น format นั้นได้แบบตรงๆนะครับ อย่างเช่นตัว เอช เอฟ เอส แบบนี้นะครับ หรือว่าอย่าง UDF ที่เราทดสอบไปเมื่อกี้นะครับ มันก็ไม่ work นะครับ ส่วน Linux Swap เนี่ยมันก็เอาไว้ใช้เป็นคล้ายๆกึ่งๆ cache กึ่งๆ RAM ประมาณนั้นสำหรับระบบปฏิบัติการ Linux นะครับ ext เนี่ยก็จะเป็นของ Linux ทั้งหมดเลยนะครับ ส่วนโอเค ผมว่าเดี๋ยว format เป็นกลับไปเป็น FAT สามสิบสอง นะครับ แล้วกัน ก็อย่างที่บอกไว้เมื่อตอนต้นคลิปนะครับคุณผู้ชม ถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมจะนำไปใช้งานในชีวิตประจำวันปกติอยู่แล้วเนี่ย ผมค่อนข้างแนะนำเป็น FAT สามสิบสอง หรือไม่ก็เป็น FAT หกสิบสี่ นะครับ exFAT นั่นเอง ค่อนข้างแนะนำให้ format เป็นตรงนั้นนะครับ มันก็จะชัวร์กว่าเวลาที่เราเอาไปใช้งานนะครับ อันนี้เนี่ยผมพามาทำเอามันเฉยๆนะครับ พาทดลองเล่นๆเฉยๆ ไม่ได้มีสาระอะไรมากนักนะครับ ก็ลองดูเฉยๆ ไม่ได้คาดหวังว่ามันจะ work นะครับ เพราะว่าเราก็คิดไว้ตั้งแต่แรกอยู่แล้วว่ามันมันไม่ได้ work หรอกครับคุณผู้ชม มันคนละระบบปฏิบัติการกัน เนี่ยอย่างตอนนี้คือมันเป็นอ่า FAT สามสิบสอง นะครับ มันเป็น FAT สามสิบสอง เดี๋ยวเราก็มาลองดูว่ามันจะเป็นยังไงบ้าง มันก็ได้อยู่แล้วนะครับเนี่ยเป็น FAT สามสิบสอง นะครับ ไม่ว่าคุณจะใช้กับ Windows อันนี้ FAT สามสิบสอง นะครับ จะใช้กับ Windows จะใช้กับ Mac เอ่อไม่สิเอ่อ Linux แบบนี้นะครับ หรือจะเอามาใช้กับ iOS แบบนี้อ่าลองเสียบเข้าไปดู เพราะว่า FAT เนี่ยมันค่อนข้างที่จะอ่านได้หลากหลายอยู่แล้วนะครับ นี่เห็นไหมครับขึ้นมาละ no name ตรงนี้นะครับ เนี่ยก็เป็นไฟล์ที่เรา copy เมื่อกี้นี่นะครับ หรือว่าถ้าเป็นวิดีโอที่เราถ่ายใหม่ จะถ่ายทำไมในเมื่อเรารู้ว่ามันได้อยู่แล้ว ใช่ไหมครับ ก็ลองดูแล้วกัน หนึ่ง สอง สาม สี่ แบบนี้นะครับ แล้วผมก็แค่แชร์ไปที่แอปไฟล์แล้วก็ browse ย้อนกลับไปแล้วก็ไปเลือกที่ flash drive ของเรานะครับ แล้วก็บันทึกลงตรงนี้ อันนี้เป็น FAT สามสิบสอง นะครับ เสร็จแล้ว เรียบร้อย เราก็จะถอดมันออกมา ปึ้ม แล้วก็มาลองเปิด นี่ใน Linux เลยนะครับคุณผู้ชมใน Ubuntu Palm ทีนี้เราเราลองมาดูว่ามันจะเป็นยังไงบ้างนี่เห็นไหมครับมันขึ้นมาละ แล้วก็เนี่ยเป็นวิดีโอที่เราถ่ายเมื่อกี้นะครับก็เปิดเลย ทำท่ามเรียบร้อยนะครับคุณผู้ชม ก็ มันก็ควรได้อยู่แล้วนะครับดังนั้นผมค่อนข้างแนะนำว่าอันนี้ผมทำเอามันเฉยๆนะครับแล้วก็ทำเพื่อ เพื่อสนอง need คุณผู้ชมบางท่านนะครับที่สงสัยว่า File Format อื่นจะเป็นยังไงบ้างนะครับ จริงๆมันจะมีอีกอ่า อีก โอ เอส หนึ่งนะครับก็คือ iOS เอ่อพอดีมันไม่ได้อยู่ตรงนี้ จะลองทดสอบใน Mac นะครับอย่างเช่นเป็น เอ พี เอฟ เอส แบบนี้นะครับ Apple File System นะครับ ว่ามันจะ work หรือเปล่าจะมาใช้กับในนี้ได้ไหมเดี๋ยวถ้ามีโอกาสผมจะ test ให้ดูนะครับสมมติว่า สมมติว่าคุณผู้ชมเป็น user ที่ใช้ MacBook หรือว่าใช้ Mac mini หรือว่าใช้ตระกูล Mac นะครับ แต่ผม เบื้องต้นเนี่ยแนะนำให้เป็น FAT สามสิบสอง หรือไม่ก็ FAT หกสิบสี่ ก็ safe safe นะครับ ส่วนถ้าเราจะไปใช้พวก File Format อย่างเช่นพวก เอ พี เอฟ เอส แบบนี้นะครับมันก็จะใช้ได้เฉพาะกับตระกูล Mac ด้วยกัน แต่ก็ยังไม่ชัวร์นะครับว่า Mac กับ iPhone แบบนี้เนี่ยมันจะ ถ้าเป็น format เป็นแบบนั้นแล้วเนี่ยมันยังจะ work อยู่หรือเปล่านะครับอันนี้ผมก็ ยังไม่การันตีนะครับเดี๋ยวถ้ามีเวลาผมจะทดสอบให้แล้วกันเพราะว่า Mac มันอยู่อีกที่หนึ่งนะครับไม่สะดวกยกมาตรงนี้ โอเคก็ไว้ประมาณนี้นะครับหวังว่าจะเป็นประโยชน์ไม่น้อยก็น้อยมากจริงๆเพราะว่าคลิปนี้เนี่ยก็ไม่ค่อยมีประโยชน์ไม่ค่อยมีสาระเท่าไหร่นะครับมา test test ทดสอบให้คุณผู้ชมดูเฉยๆ แล้วก็คลิปนี้อาจจะแสงมนๆมองๆนิดนึงนะครับเพราะว่าผมไม่ได้เปิดไฟตรงไหนเลยเปิดแค่ไอ้เจ้ากลมๆที่อยู่ข้างกล้องแค่นั้นเองแล้วก็อาศัยไฟจากตรงหน้าต่าง แสงธรรมชาติตรงนี้ซึ่งมันก็ มืดแล้วนะครับ มันก็อาจจะหม่นๆนิดนึงเพราะว่าช่วงนี้ตาผมไม่ค่อยปกตินะครับ ยังไงคุณผู้ชมก็อย่าใช้สายตาเยอะจนเกินไปนะครับก็ด้วยความปรารถนาดีเพราะว่า ตาเราเนี่ยก็เป็นอวัยวะที่เปราะบางที่สุดในร่างกายของเราอยู่แล้ว อักเสบทีนี้ก็โอ้โหนานนะครับอาทิตย์สองอาทิตย์หรือถ้าแย่กว่านั้นเนี่ยผมก็ ทุกๆเช้าที่ตื่นมาก็กังวลนะครับว่าตัวเองจะตาบอดหรือเปล่า ทุกวันนี้ก็ยังไม่หายกังวลนะครับก็รอจนกว่าตาจะหายเดี๋ยวค่อย ค่อยกลับมาทำคอนเทนต์แบบจริงจังอีกทีหนึ่งแล้วกันนะครับ ยังไงก็รักษาสุขภาพกันด้วยนะครับ เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ อี พี ต่อไป สำหรับ อี พี นี้ก็ไปแล้วครับคุณผู้ชม สวัสดีครับ ก็เป็นการ confirm นะครับ อันนี้เป็น end credit ท้ายคลิปนิดหน่อย เป็นการ confirm นะครับ ผมก็ test ให้ดูค่อนข้างหลากหลายแล้ว เป็นการ confirm ว่ามันมันมันใช้ได้จริงๆนะครับ มันใช้ได้ ถ้าคุณผู้ชม สงสัย ยังมีข้อสงสัยหรือว่ายังมีบางท่านที่ยังสงสัยอยู่เนี่ยว่าเอ้ยมันเป็นไปได้จริงเหรอนะครับ อันนี้ผมก็ทดสอบให้ดูแล้วนะครับ ในเชิงประจักษ์เลย ตั้งแต่คลิปแรก ที่พาทำแบบละเอียดนะครับ ก็คือ สามสิบ นาทีเท่าที่ผมจำได้นะครับ คลิปนั้น มันก็ work อยู่แล้วตั้งแต่คลิปแรกนั้นนะครับ แต่ก็ยังมี จะมีบางท่านที่ยัง กังขาอยู่นะครับ ก็ได้สอบถามเข้ามาเพิ่มเติม ผมก็ได้มาทำการทดสอบต่อมาในคลิป คลิป อี พี ก่อนหน้านี้นะครับ ที่ทดสอบ FAT สามสิบสอง FAT สิบหก อ่า FAT สามสิบสอง FAT หก FAT หกสิบสี่ แล้วก็ NTFS นะครับ แล้วก็มาจนถึง อี พี นี้นะครับ ก็น่าจะเป็น อี พี ช่วงท้ายๆแล้วล่ะเกี่ยวกับการทดสอบเจ้าตัวนี้นะครับ ซึ่ง อันนี้ใช้งานใน Linux นะครับ เป็น File Format ของ Linux มันก็ไม่ support นะครับ ไม่ support อันนี้ทำเอามันเฉยๆนะครับคุณผู้ชม ก็เป็นการ confirm แล้วว่ามันใช้ได้นะครับ อันนี้ก็เป็นความปรารถนาดีจริงๆ ปรารถนาดีตรงที่ว่า เวลาที่เราจะมี iPhone สักเครื่องหนึ่งเนี่ย มันก็ไม่ใช่ว่าเราจะซื้อมันมาถูกๆซะเมื่อไหร่ใช่ไหมครับ ทีนี้พอหน่วยความจำมันเต็มเนี่ย เราอาจจะ ยังหาทางออกไม่ได้นะครับ ว่าเราจะทำยังไงกับมันดี มันกำลังจะเต็มแล้วนะครับ ทั้งรูปทั้งวิดีโอต่างๆเนี่ยบางทีเราอาจจะไม่สะดวกไปนั่งคัด หรือว่ามันสำคัญทั้งหมดเลยนะครับ จะทำยังไง จะถ่ายใหม่ก็ไม่ได้ ความจำก็เต็มนะครับ เอ่อจะใช้ iCloud ก็เอ่อเราก็ไม่ได้มีตังค์ขนาดนั้นนะครับ มันก็แพงอยู่เหมือนกัน เก็บรายเดือนก็โอ้โห ก็ก็ยังไม่สะดวกนะครับ ดังนั้นทางเลือกที่ง่ายที่สุดที่ผมแนะนำก็คือแบบนี้แหละครับคุณผู้ชม คุณผู้ชมก็แค่ไปซื้อเจ้านี่มา เดี๋ยวผมแปะลิงก์ไว้ด้านล่างคลิปแล้วกันนะครับ ไปซื้อเจ้านี่มา ลิงก์ที่ผมแปะไว้ด้านล่างคลิปเนี่ย อันนี้ผมทดสอบให้แล้วนะครับว่ามัน work ผมจะเอาลิงก์ที่ซื้อเจ้าตัวนี้มาเนี่ยแหละมาให้นะครับ แต่ถ้าคุณผู้ชมไปหาซื้อจากที่อื่น อันนี้เนี่ยผมไม่การันตีนะครับว่ามันจะ work หรือเปล่า เพราะว่า มันก็จะมีของที่ รูปร่างคล้ายๆกัน แต่ว่าภายในมันอาจจะแตกต่างกันแบบนี้นะครับ ผมก็ไม่สามารถที่จะการันตีได้ว่ารูปร่างแบบนี้มันจะ work ได้ทุกตัว แต่ว่าเจ้าตัวที่ผมถืออยู่นี้นะครับ แล้วก็ตัวที่ผมจะแปะไว้ด้านล่างคลิปเนี่ย มันมันเป็นตัวเดียวกันนะครับ ซื้อมาจากร้านเดียวกัน มัน work นะครับ มัน work คุณผู้ชมก็แค่ไปหาซื้อเจ้านี้มา แล้วก็ไปซื้อ flash drive แบบนี้นะครับ ผมแนะนำเลยว่าให้เป็น ยู เอส บี สาม นะครับ สามจุดศูนย์ สามจุดหนึ่ง สามจุดสอง อะไรก็ได้ แล้วแต่ขอแค่เป็น ยู เอส บี สาม นะครับ เพราะว่าถ้าเป็น ยู เอส บี สอง แบบนี้มันได้เหมือนกัน แต่มันช้านะครับ มันช้า ช้ามากๆเลย แนะนำอย่างยิ่งนะครับ ให้เป็น ยู เอส บี สาม แบบนี้นะครับ ความจุก็แล้วแต่คุณผู้ชมเลยว่าอยากได้เท่าไหร่ อันนี้ผมก็ทดสอบให้ดูเบื้องต้นเนี่ย สิบหก กิกะไบต์เท่านั้นเองนะครับ ก็แนะนำเยอะๆเลยแล้วกัน ตามแต่คุณผู้ชมต้องการนะครับ หกสิบสี่ กิกะไบต์ อ่า อย่างเจ้าตัวนี้นะครับ หกสิบสี่ กิกะไบต์ หรือว่าจะเอา หนึ่งร้อยยี่สิบแปด ไปเลยก็ได้ หรือว่า สองร้อยห้าสิบหก ไปเลยก็ได้แล้วแต่คุณผู้ชมนะครับ เวลามันอยู่ใน Flash Drive แบบนี้แล้วเนี่ย ก็เก็บไว้ดีๆนะครับ ไม่ควรจะเอาไปเสียบ คอมพิวเตอร์ แบบมั่วๆนะครับ เพราะว่าบางทีเราเอาไปเสียบเข้าไปแล้วเนี่ย มันอาจจะไป format แบบที่เราเผลอไปคลิก หรือว่าเราอาจจะไม่ได้ทันตั้งตัวก็เป็นได้นะครับ มันอาจจะไป format เผื่อบางทีมันเป็นไฟล์ format ที่มันไม่รู้จัก อยู่ดีๆมันก็ขึ้นมาถามเรานะครับว่าเอ้ยอันนี้มันอ่านไม่ได้คุณต้องการจะ format ไหมแบบที่บางทีเราก็ไปเผลอไปคลิกนะครับกลายเป็นว่ามัน format ไปเลยแบบนี้ก็มีนะครับ ข้อมูลที่เราเก็บไว้ก็จะหายไปเลย อันนี้ก็ต้องระวังนะครับ แล้วก็ ผมแนะนำว่าถ้าเก็บไว้แบบนี้แล้วเนี่ย เอาไปเก็บไว้ในตู้เซฟหรือว่าในตู้ ในที่เก็บของของเราดีๆ จะดีกว่านะครับ แล้วก็เวลาที่ใช้ในชีวิตประจำวันก็ใช้ flash drive ตัวอื่นไป หรือว่าก็กรอบเฉพาะส่วนที่จะใช้เอามาใส่ flash drive ตัวอื่น ที่ใช้ร่วมกับเครื่องอื่น กับคนอื่น จะดีกว่านะครับคุณผู้ชม โอเค ไปจริงๆแล้วครับ ถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็ อย่าลืมนะครับ ก็ฝากกดไลค์ ให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจเล็กๆน้อยๆนะครับ ก็ขอบคุณมาก เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปต่อไปนะครับ ไปแล้วครับ สวัสดีครับ